โยลองตั้งแต่ยังไม่ได้เอ่ยปากพูดคำแรก พอเห็นหน้าพี่วุ้นพี่นิกแบบยืนระยะใกล้ๆอย่างเงี้ย เออมองตากันแค่นั้นก็ก็มาแล้ว จริงๆไม่อยากจะร้องพยายามจะพูดให้มันรู้เรื่องเพราะมันเป็นข้อความ message จากเราที่อยากส่งถึงเขาในวันสำคัญของเขา อยากจะพูดให้รู้เรื่อง รู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยกันแล้วมันถูกต้องไปหมดทุกอย่างอะก็ขอบคุณความรักที่ดีของสองคนที่ทำให้เราเห็นมุมมองความรักแบบโอ้โหพี่พี่หนิงนี่คือสุดๆเหมือนพื้นพื้นดวงมันไม่ได้ ไม่ไม่ได้เป็นผู้ประสบภัยแต่ว่าเหมือนไปผจญภัย เพราะหนทางก็คือแบบ ต่อเครื่องบิน ต่อรถ ต่อรถไฟกลับมาต่อรถอีก เพื่อที่จะไปให้ถึงสถานที่จัดงาน เรียกว่าไปผจญภัยละกัน สวยงามค่ะ สวยงามคือจริงๆทุกคนเนี่ยเหนื่อยอะไรไม่ได้สำคัญเท่าที่อยากจะไป support พี่วุ้นเป็นหนึ่งในวันสำคัญของพี่วุ้นค่ะ ไม่คือโยอ่ะรู้สถานที่แต่โยก็ไม่คิดว่ามันจะแบบขนาดนี้ แต่ว่าก็เตรียมใจไว้นิดนึงแล้วเพราะรู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะ มันอยู่แบบว่า อ่าข้างนอกออกไป โอ้โห รูปงานแต่งพี่วุ้นมั่นใจว่าพี่วุ้นมีลงถึงปลายปี หรือว่าข้ามไปถึงปีหน้า พี่วุ้นคือถ่ายรูปรัวมาก ถ่ายรูปแบบสองวันติดๆมีวันแรกที่แบบพวกทุกคนแบบเพื่อนๆรวมตัวอะไรอย่างเงี้ย มั่นใจค่ะพี่วุ้นน่าจะลงรูปถึงปีหน้าเยอะค่ะเท่าที่เห็นกันเท่านั้นเลยคือเตรียมไป support คือรูปเราเราเข้าใจว่าวันนั้นเป็นวันสำคัญของเขาก็อยากจะให้ moment กับเขาได้เต็มที่สุดเราเป็นฝ่าย support โอ้โห คือ โยลองตั้งแต่ยังไม่ได้เอ่ยปากพูดคำแรก พอเห็นหน้าพี่วุ้นพี่นิกแบบยืนระยะใกล้ๆอย่างเงี้ย เออมองตากันแค่นั้นก็ก็มาแล้ว คือจริงๆอ่ะไม่อยากจะร้องพยายามจะพูดให้มันรู้เรื่องเพราะมันเป็นข้อความ message จากเราที่อยากส่งถึงเขาในวันสำคัญของเขา อยากจะพูดให้รู้เรื่อง แต่วันนั้นก็พยายามแล้วกั้นสุดๆแล้วก็ประมาณนั้นรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างใช่ค่ะคือเห็นเห็นเขามาตั้งแต่แรกๆ ก็อย่างที่โยพูดอ่ะโยรู้สึกว่า สองคนดีใจที่เขาสองคนหากันเจอ อย่างที่พูดเลยว่า รู้สึกว่าเขาสองคนทำให้รู้สึกว่ากฎของแรงดึงดูดมันถูกต้อง คือรู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยกันแล้วมันถูกต้องไปหมดทุกอย่างอ่ะ เราก็เห็นความรักของเขามันสวยงาม เราก็แบบยิ้มแล้วก็แบบ เติมเต็มเขาเรียกว่าอะไรอิ่มฟูแบบชื่นใจไปกับเขาอะค่ะ ก็อย่างที่บอกว่า เอ้ยก็ก็รู้สึกว่าเห็นเห็นเห็นความรักของเขาทั้งสองคนก็รู้สึก inspire ให้กับเรามากๆอ่าใช่อย่างอย่างที่อย่างที่พูดไปใน speech เลยก็คือ อย่ากลัวกับการเริ่มต้นใหม่เอ่อเราเริ่มสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ไม่ว่าเราจะอายุตรงไหนแล้วก็ตามบางคนเห็นใน TikTok ใน Instagram ที่แบบว่า คู่รักเจ็ดสิบเพิ่งจะมาเจอกันก็มีอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นว่าก็ขอบคุณความรักที่ดีของสองคนที่ทำให้เราเห็นมุมมองความรักแบบนี้ละกัน